รู้เลยคิดถึงแตงโมขนาดไหน เบิร์ดทำแบบนี้ขณะเล่นกีตาร์กับเพื่อน เป็นการสูญเสียที่ยากทำใจสำหรับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่พลัดตกเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยา แต่ยังคงต้องสืบค้นหาความจริงว่าเธอนั้นตกเรือได้อย่างไร และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบนเรือหรือไม่ ตามที่สังคมตั้งข้อสงสัยต่างๆมากมายจากเหตุการณ์การสูญเสียนี้ หลายคนเห็นตรงกันว่าคนที่น่าสงสารมากที่สุดก็คือเบิร์ด แฟนหนุ่มของแตงโม โดยเราจะไม่เห็นว่าหนุ่มเบิร์ดออกมาให้สัมภาษณ์อะไรเลย แต่ทางด้านเพื่อนแตงโม และพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้เผยว่าจากการที่ได้คุยกับเขา เขายังทำใจไม่ได้ และร้องไห้ตลอดเวลา นอกจากนี้ทุกคนก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาได้ที่ อินสตาแกรม ของเขาอย่างล่าสุดก็ได้โพสต์คลิปเล่นกีตาร์ โดยเล่นเพลงกับเพื่อนๆที่หลายคนเห็นแล้วฟังแล้วก็น้ำตาซึม แต่มากไปกว่านั้นเมื่อเห็นว่าเบิร์ดได้นำภาพแตงโมมาวางข้างๆ เหมือนนั่งฟังอยู่ด้วย ทำเอาหลายคนน้ำตาไหลทันที ต่างเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเบิร์ดเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม